คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการอธิบายนะครับประเภทของ Preset Film สำหรับโปรแกรม Lightroom Classic Lightroom ซี ซี แล้วก็ Plugin Adobe Camera Raw ในโปรแกรม Photoshop ซี ซี นะครับ DozzDIY เนี่ยเราประกาศนะครับวางจำหน่าย Preset Film มาก็หลายปีแล้วจวบจนปัจจุบันเลยนะครับก็ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าอดีตนะครับในกลุ่ม Preset หลายๆตัวซึ่งคุณอาจจะยังไม่เคยได้จับมันเลยหรือเกิดมามันก็ไม่ได้มีขายอะไรแล้วนะครับในรูปแบบของ Preset นั่นเองนะครับหมวดหมู่ของฟิล์มจึงเป็นสิ่งที่เราควรจะบอกคุณก่อนว่าคุณกำลังจะซื้ออะไรซื้อไปใช้นะครับคุณจะได้เข้าใจคุณลักษณะแล้วก็ข้อบ่งชี้ให้จดจำได้ง่ายและเป็นประโยชน์ต่อคุณนั่นแหละซึ่งอาจจะไม่ได้มีความรู้หรือไม่ได้รู้ลึกอะไรมากแต่ไม่สำคัญหรอกคุณแค่รู้วิธีการใช้มันหรือรู้เอกลักษณ์เด่นๆของมันสิ่งนี้จะช่วยคุณจำได้และใช้งานฟิล์มแต่ละตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับจนปัจจุบันแล้ว DozzDIY แล้วก็มีกลุ่ม Preset กลุ่มของฟิล์มเนี่ยแบ่งออกเป็นประมาณ ห้า หรือ หก ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก นะครับมีดังนี้นะครับกลุ่มแรกก็คือฟิล์ม negative หรือว่าฟิล์มกลับนะครับฟิล์มสีกลับเนี่ยเป็นฟิล์มที่คนส่วนใหญ่เคยสัมผัสแล้วกันนะครับปัจจุบันก็มีขายอยู่นะครับเป็นฟิล์มที่ราคาไม่แพงเป็นฟิล์มที่ช่างภาพฟิล์มคุ้นเคยมากที่สุดนะครับมีช่วงการใช้งานที่กว้างแล้วก็หลากหลายนะครับมีทั้งเลิกผลิตไปแล้วแล้วก็ผลิตอยู่ในปัจจุบันนะครับที่เราวางขายอยู่ในรูปแบบ preset ก็มี Kodak Portra นะครับสี่ร้อยจำได้ไหมที่เป็นโทนเขียวๆเหลืองๆนะครับหรือว่า Fuji Color Pro สี่ร้อย เอช อันนี้ก็เป็นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นศัตรู <laughs> เป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Portra สี่ร้อย เลยโดยที่สีของ Fuji Color Pro สี่ร้อย เอช สำหรับบุคคลเนี่ยนะครับเขาจะอมม่วงแดงนะครับอมชมพูผิวจะอมชมพูมากกว่านะครับหรือ Agfa Color Optima ทีนี้กลุ่ม Agfa Color เนี่ยเขาไม่เขาไม่ได้ระบุอย่างเจาะจงว่าควรจะใช้กับวิวหรือใช้กับคนเพราะเขาผลิตมาเพื่อมันให้ดีทั้งสองอย่างนะครับแต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าฟิล์มที่มันทำได้ดีทั้งสองอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่สุดในทางใดทางหนึ่งหรือฟิล์มอื่นๆนะครับฟิล์มสีกลับในปัจจุบันเนี่ยถูกพัฒนาสำหรับงานสแกนมันก็จะให้ความสดใสของสีและ grain ที่ดีแล้วก็สมจริงแต่มันก็อาจจะเหมือนภาพดิจิตอลไปบ้างอย่างตัว Kodak Ekta หนึ่งร้อย อะไรเงี้ยนะครับแน่นอนว่าบางคนก็อาจแยกไม่ออกนะครับคนที่จะซื้อ preset ฟิล์มในกลุ่มนี้ไปใช้คือใครบ้างผมว่าแทบจะทุกทุกระดับความต้องการเลยอ่ะมันมันมีทั้งบุคคลมันมีทั้งทั่วไปมันมีทั้งอเนกประสงค์นะครับหรือมันมีทั้งวิวนะครับมันมีหมดเลยครับนี่คือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมถ้าคุณจะเริ่มต้นด้วย preset ฟิล์มอะไรสักตัวนะครับในราคาที่เท่ากันกับราคาฟิล์มอ่ะแต่ว่าคุณใช้มันได้ตลอดนะครับขอให้คุณมองที่ฟิล์ม negative นะครับกลุ่มที่สองนะครับเป็นฟิล์มย้อนยุคฟิล์มย้อนยุคนี่คือ ตอนที่ผมคิดขึ้นมาผม จะไม่ระบุหรอกว่ามันคือฟิล์มอะไรแต่มันเป็นฟิล์มที่ เก่ามากๆจนจนบางทีหาหาข้อมูลได้ยากแล้วนะครับ มันเป็นฟิล์มที่เคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์แล้วก็ถูกเลิกผลิตไปนานแล้วนะครับ preset ในกลุ่มนี้ มันเกิดจากการสืบค้นข้อมูลแล้วก็รวบรวมภาพถ่ายในอดีตจากหลายๆกล้องหลายๆเลนส์นะครับเพราะว่าเวลาเราเอาฟิล์มมาใส่ในกล้องแล้วเนี่ยนะครับตัวเลนส์ที่ให้สีแตกต่างกันก็ทำให้ได้ภาพจากฟิล์มตัวนั้นแตกต่างกันหรือไปล้างอะไรเราจึงต้องระบุอย่างตายตัวว่าเราอยากจะได้สีแบบไหนที่มันโอโอเคนะอะไรเงี้ยเราก็เลือกตัวอย่างที่เราชอบใจมานะครับประมาณ สี่ ห้า หรือบางทีก็มีแค่หนึ่งเองนะครับ เอกลักษณ์ของวินเทจฟิล์มคืออะไรครับคือความไม่สมบูรณ์ไงมันไม่สมบูรณ์อย่างมากเลยมันคือความขาดขาดเกินเกินของสีแล้วก็รายละเอียดนะครับแต่ก็มีคนรักมันไงนะครับความไม่สมจริงแล้วก็ความไม่สมบูรณ์เหล่านี้นะครับที่อาจจะทำไม่ได้อีกแล้วในปัจจุบันนะฮะเหมือนตอนที่คุณถ่ายรูปไม่เป็นแล้ววันหนึ่งคุณถ่ายรูปเป็นขึ้นมาคุณอยากจะกลับไปถ่ายรูปแบบโง่ๆแบบนั้นนะหรือถ่ายรูปแบบไม่เป็นที่คุณคิดว่ามันไม่ดีคุณก็กลับไปไม่ได้เพราะคุณรู้ซะแล้วไงนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ ฟิล์มปัจจุบันไม่สามารถสร้างสรรค์อารมณ์แบบนั้นได้นะครับหรืออาจจะไม่ทำได้เลยในฟิล์มยุคนี้เลยคุณหามันไม่ได้อีกแล้วนี่คือความมีค่าของวินเทจฟิล์มนะครับ ต่อมาเป็นฟิล์ม Reversal นะครับหรือว่าฟิล์มสไลด์ฟิล์ม Reversal หรือฟิล์มสไลด์เนี่ยมันเป็นฟิล์มที่อยู่ตรงข้ามกันกับ Negative Film ในการบันทึกนะครับมันเป็นฟิล์มสีตรงนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างฟิล์ม Reversal กับ Negative Film เหรอเมื่อมาเป็น Preset แล้วผมว่ามันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับตัวฟิล์ม Reversal เนี่ยมันมีความสมจริงของรายละเอียดแล้วก็เม็ดสีที่อิ่มตัวค่อนข้างดีนะครับ แต่บางครั้งมันก็ให้อารมณ์ไปในเชิงรู้สึกผมจะทำไป สองสาม ตัวแล้วเนี่ยเป็นแนว documentary ทั้งนั้นเลยครับเป็นภาพเชิงสารคดีเหมือน มันเหมือนกับภาพสมจริงไหมมันก็สมจริงแต่มันจะถูก เคลือบทับด้วยเอกลักษณ์ฟิล์มตัวนั้นไปครับ มันเป็นภาพถ่ายเหมือนคุณกำลังดู ดูสารคดีสักเรื่องหนึ่งถ้าคุณใช้ฟิล์มลักษณะนี้นะผมอาจจะอธิบายให้คุณเห็นภาพไม่ได้จนกว่าคุณจะได้ใช้มันนั่นแหละนะครับมันมีการบิดค่าสีออกไปมากแต่ความสมจริงโดยส่วนใหญ่ก็ยังอยู่นะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของ ฟิล์มซีรีส์นี้ที่ให้คุณภาพที่ดีกว่านะผมว่ามันให้คุณภาพที่ดีกว่านะนะครับ คุณก็ต้องลองซื้อเอาเอง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเอาล่ะต่อไปเป็น Cinematic หรือว่าเป็นฟิล์มหนังฟิล์มภาพยนตร์เอกลักษณ์ของฟิล์มภาพยนตร์คือมี Dynamic Range ที่สูงตอนเป็นฟิล์มเวลาถ่ายเนี่ยภาพมันดูดีมากเลยแต่พอมาเป็น preset อะครับ ผมก็เลยคิดว่าด้วยความที่มันมี Dynamic Range สูงมันจึงเป็นฟิล์มที่มีข้อบ่งบ่งชี้นะครับเวลาคุณจะนำไปใช้ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับฟิล์มประเภทอื่นทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นฟิล์มที่ใช้แล้ว contrast ลดลดลงนะครับเป็น contrast ลดลงดังนั้นคุณต้องปรับเพิ่มเอาเองแหละเวลาคุณกดใช้แล้วภาพซีดหรือมันไม่สวยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้เพิ่ม contrast เพื่อแก้ทางให้กับฟิล์มลักษณะนี้ในรูปแบบ preset ก็ได้นะครับฟิล์มภาพยนตร์ก็เป็นฟิล์มที่ได้รับความนิยมในยุคหลังๆเช่นเดียวกันอย่างปัจจุบันมันก็มี Kodak Vision นะครับเป็นฟิล์มที่คนบ่นกันเยอะเลยซื้อ preset จากเราไปใช้แล้วใช้งานได้ไม่ดี แต่นั่นแหละเพราะว่าด้วยเอกลักษณ์ของมันมี Dynamic Range สูงนะครับ เวลาไปใช้ภาพก็ซีดกว่าเดิม แนะนำว่าวิธีการใช้งานถ้าไม่รู้จริงๆอ่ะถามเราในเพจก็ได้ หรือคุณลองไปเพิ่ม contrast หรือไปเพิ่มอะไรให้มันหนักๆกว่าเดิม หรือไปปรับ curve ดูนะฮะคุณก็จะใช้งานมันได้เหมือนเหมือนอ่า preset กลุ่ม collection ทั่วไปนี่แหละนะครับ ต่อมาเป็นฟิล์มขาวดำฟิล์มขาวดำนี่ยังไม่ได้ปล่อยมาสักตัวเลยในปัจจุบันนะครับ เราจะไม่ทำรูปแบบขาวดำมากนะเพราะคุณก็คงเดามันออกใช่ไหมล่ะเพราะว่าพอมันเป็นขาวดำแล้วเนี่ยการออกแบบมันง่ายอ่ะพอการออกแบบมันง่ายเนี่ย มันไม่มีอะไรให้ให้ให้เขาเรียกว่าทำ variation สีเหมือนกับเหมือนกับฟิล์มสีครับฟิล์มสีเนี่ยมันมีภาวะแวดล้อมที่พร้อมจะทำให้สีเพี้ยนไปเพี้ยนมาหรือว่ามีเรื่องของอุณหภูมิสีเข้ามาเกี่ยว แต่ขาวดำมันไม่เป็นอย่างนั้นขาวดำถ่ายออกมาคุณก็ได้ภาพคาบขาวดำอยู่ดีนะครับ มันง่ายตรงที่ผมจะทำแค่โซนศูนย์ถึงสองห้าเวลาตอนเป็นภาพต้นฉบับอะเนาะนะครับ ก็อาจจะทำมานะครับผมถึงเลือกพิจารณาจะทำในเป็นกลุ่มหลังๆเลยครับ สุดท้ายก็เป็นฟิล์มกลุ่มฟิล์มสำเร็จรูปนะครับ เป็นฟิล์มสำเร็จรูปที่ feeling มันจะเหมือนกล้องโลโม่ถ้าคุณไม่รู้จักกล้องโลโม่ก็ไม่เป็นไรหรอก สีมันก็จะวูบวาบฉูดฉาดเกินจริงนะครับ ฟิล์มกลุ่มนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องในรูปแบบ สีและน้ำหนักใหม่ๆก็แล้วกัน ก็อย่าไปคาดหวังว่าคุณจะได้อะไรที่สมบูรณ์จากฟิล์มในกลุ่มนี้นะครับงั้นเป็นพวก Instax พวกอะไรเนี่ยอาจจะถูกเอามาทำก็ได้นะนะครับ ก็ยังไม่ได้วางขายเลยสักตัวนะครับ ข้อดีของการใช้งาน Instant Film คืออะไร Instant Film เนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องด้วยมุมมองใหม่ที่ค่อนข้างที่ค่อนข้างสุดโต่งไปนะครับ มันอาจจะทำให้คุณได้ภาพที่น่าสนใจอย่างมากในครั้งแรก แต่พอใช้ไปบ่อยๆอ่ะนะครับ ก็อาจจะรู้สึกเบื่อก็ได้เหมือนเหมือนกับที่เราใช้เลนส์ตาปลาเนาะในการถ่ายภาพมันมันได้ภาพที่แปลกประหลาดนะครับ แต่ว่าใช้ไปบ่อยๆ แล้วเนี่ยเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าภาพมันไม่ถูกต้อง <laughs> ถ้าคุณต้องการความถูกต้องคุณก็อาจจะไม่เลือกใช้มันเท่านั้นเองนะครับ นี่แหละคือตัวฟิล์มกลุ่มต่างๆที่ที่ผมนำมาอธิบายให้คุณได้เลือกซื้อเลือกหากันที่เว็บไซต์ของ DozzDIY หรือติดตามทางเพจของเราก็ได้นะครับ สงสัยอยากจะรู้อะไรเชิงลึกเนี่ยก็ถามได้ทั้งหมดในทุกตัวที่เรากำลังวางขายอยู่เลยนะครับ